จริง
เพลอ
เราลงคงเยอะแต่เราว่าเสือเย็น
เข้าใส่เลยเด้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนล
กัปตันอยู่นี่ครับ เอฟ ซี
กัปตันคุมงานแล้วคุมงาน ว่าผ่านหรือเปล่าบอ
ใช่ครับ มีคนคุมงานนะครับ
อืม
วันนี้ก็คุมสองจุดเลยครับ
ถ้าไม่คุมไม่ผ่าน
ครับผมเผื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้แก้ไขก่อน ก่อนส่งงาน
ส่งไปไหนล่ะ
ยังไม่รู้เลย ยังไม่ถึงไหนเลยนี่
ส่งมอบให้พ่อกับแม่ใช่ไหมกัปตัน
ใช่
อาทิตย์หนึ่งจะเสร็จหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เหมือนมีก้อนอะไรหรือเปล่า
อืม
เนี่ยก็ยืนดูนะเผื่อมีก้อนหินจะได้บอกช่างพงนะครับ
ฮะ โอ้ย เซียวนี่ มันก็มาหันยังหันซ้ายหันขวาอยู่
สิงอมควัน
ช่างพงผมเอาปูนมาขึ้นตรงนี้เลยไหมโอเค
อืม
ผมเอา
ไปเทไว้เลยนะ เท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 ไว้เลย
ใช่นี่นะ
ได้หลายแผ่นแล้วนะ
กลัวช่างพงจะรอนานเนี่ยผมเอาปูนไปเทตรงนู้นเลยแล้วกัน
เทไว้ให้เลย
ตัวใหม่เป็นอะไรหน้าใหม่มาใส่ใหม่
เทคู่เหรอช่างพง
อืม
โอ้โหเจ๋วเลยเครื่องโม่ปูนนี่
ไม่ธรรมดา
ใช่
มาดูวิธีการเอาปูนลงนะครับ
ผมว่าเปิดระบบ
มันลงมาอยู่ เต็มคาราเบล
โอ้ เสื้อเขาขาดเลยหมอนี่เสื่อม
พี่นายอย่าเพิ่งเชื่อมนะ
ปิดเครื่องก่อน
นะ
ไม่ต้องตักให้เหนื่อยเลยเนี่ย
มันมด
นี่
ตัน คอจนยืดนะครับผม ยืดคอไหลนั่นแหละเก่งนะ
เรียบร้อยเห็นไหม
ปิดเครื่องก่อน
มาตรฐาน ปิดเครื่องก่อนตัว นี่ก็ได้แล้วสองแผ่น
อะไรกับตันเทกองแบบเหมือนขี้งัวเลยเหรอ
ขี้ช้างได้ใหญ่ขนาดนี้
โอ้ อะไรเนี่ย กองไว้แบบนี้นะคะเนาะ
ในตัวเชื่อม ทำไว้ระเบง เหล็กเชื่อมตัวนี้คือ ทำตรงนั้นไว้นะผมไม่ให้มัน ดันดันไม้ไว้นะครับ เชื่อมดันไม้ไว้ ช่างพงก็ปูได้สิบแปดแผ่นแล้วนะ
โอ้ปูนสุดยอดเลยจังพง
เฮ้ย
เดี๋ยว
ตัดน้ำ
ฮะ
ไฟไหม้แล้ว
ก็ว่าน้ำ
นะ
น้ำให้พี่ได้นะ
อ้าวเรามันเดินปักนะ
มันปล่อยหนักอืม
ใส่อีกนะเฮ้ยใส่อีก พอแล้วเสื้อมันยังมันติดเลยนะ
อืมพอแล้ว
ใส่อีกมาไม่ได้เลยนะ
เอาไปเป็นคู่รถไม่ได้ผมว่า มาถามเสร็จแล้ว
ตา ตาลาย
จะเอาอ่าสเปรย์
ปิดได้นะเครื่องนะ
สเปรย์พ่นอยู่ท้ายรถช่างพง
โอเคเดี๋ยวไปเอาสเปรย์พ่นก่อนนะ
ไอ้โจเด้ออะไรไหนล่ะ
มาถาม
กัปตันนะคะผู้ช่วย
ครับผม เพราะว่าวันนี้เราต้องได้ปิดงานนะก็เลยเร่งมือหน่อย
สิ่งนั้น
เหนียวดีเนาะ
เริ่ม ตรงนู้นแล้วนะฮะ
เก้านั้นลงมา ลง
อืม
ลงไปแล้วไปแล้วข้าว
นี่น่าจะเหยียบได้นะ
ไปก็ได้เดี๋ยวเรามาใกล้ๆจัง
เหรอ
ว่า
คนปูถึงขั้นฮึ
เอาที่เด็กโตมา
อันนี้นะมันแห้งช้าได้แบบนี้นะ
เดินตาม สี่วันอ่ะถึงจะเดินได้ โอเค
เคาะดูนะคะก๊อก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 
บ๊ายบายแล้วก็เดินได้แล้ว
ทำไมเราไม่ซื้อวันนั้นไปโกบอนทำไมไม่ซื้อเครื่องตัดกระเบื้องมา ลืมบอก
มันคิดไม่เห็นเนาะ
มันคิดไม่เห็น
มันตื่นเต้นกันดิ
แล้วทำไมมันเป็นสีขาวๆแบบนี้ เราไม่ได้เอาสีเนื้อ
ไม่ได้เอาสีเหล็กเหรอ
เหล็กเนาะ
อันนี้มันสีขาว มันบอก
ขาวมุก
ฝังมุกบอก
อืม
เขามุกวะ
ไม่ดีเลยสีนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเราเนาะใช่ไหม
อืม
คิดว่าไม่ใช่บ้านเรา
ทำไปเถอะทำไปเถอะ
เพื่อความสะดวกสบายแล้วต้องไปซื้อเครื่องตัดกระเบื้อง พันกว่าบาท
ปูนผงบอก ผมว่าผมต้องผสมปูนใหม่แล้วนะเนี่ย
มันเหลือ
ก่อนประตูนี่ตัวเปิดจังไรนี่ตัวไปปิดน้ำในห้องน้ำตัวดู
มันเหลือสองถังแล้ว
เออกล้าเปิดเธอก็ได้
เอาน้ำมาหน่อย
กล้าปิดห้องน้ำนะ
โอเค
เหลืออีกสามถัง
ไปปิดโลด
ต้องฉีดให้หมดกระป๋องนะพี่นาย
ทำไมอ่ะ
เปิดแล้วต้องฉีดให้หมดมันเสียของ
มู
เชื่อกับการออกลูกเป็นลิงอ่ะ ไปตัดใบระแนงวัดเลย
วัดก่อนไหมค่อยตัด
วัดมา
วัด
เล็ง
ตัดก่อนค่อยวัด
ก่อนเลย จะเอาห่างเท่าไหร่เอากี่เซน
ชนเลยบอก
ผมว่าประมาณสัก
สิบเซนสิบเซน
สิบเซนเนาะสวย
ทีอะไรบางงามได้ไม้ละแนงนะ
เนี่ยพี่นายก็
สิบเซนพอดี
เริ่มจะวัดไม้ระแนงแล้วนะวางก็สิบเซนนั่นแหละ
กะพอดีแมวเข้าได้
สิบเซนสิบเซนสวย ห่างกันสิบเซน
ความสูง วัดความสูงเลย แต่ตรงนี้เลยบอก
เอาหัวตัดมันมา
นี่ไง พร้อมแล้ว
ใช่เหรออันนั้นเหรอหัวตัดมันเหรอ
โกโกวาเก็บเลยเครื่องตัดเหล็กเราไม่ใช่แล้ว
เครื่องเชื่อมเครื่องตัดเหล็ก
อืม
เครื่องเชื่อมใช้หรือเปล่า
เก็บเลย
ไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
จะไม่ได้ตัดกระบงกระเบื้องตัดอะไรอีกเหรอ
กระเบื้องเดี๋ยวใช้ตัวนี้เลย
เอามากองกองไว้ ที่กันก็ได้ตามปูกันกัน เดี๋ยวมันไม่ห่อนี่เดี๋ยวห่อไปก่อน
พี่นายออกไหมผมตัดแต่นี้ให้ไหม เอาเลยเนาะ โอ้ยนี่ขาโอ้โอ้
ก้าวฮาวาโตไปยกกระเบื้องให้สร้างพงก่อนก้าว
ฮะ
กระเบื้องละเมิด
เอากระเบื้อง
วัดความสูงก่อน
ลองหยิบเลย
โอ้แต่มันเอ็นเยอะเนาะ
ยาก
เอ็น
ต้องต้องแต่งก่อน
ตรงนั้นอ่ะ
ต้องแต่งก่อน
คิดคิดว่าผมว่าเอาแบบนี้ดีกว่าพี่
เอาไม้ทาบไปข้างล่าง
เอาไม้ทาบข้างล่างอะไรแบบนี้
อ่า
เราแปะล่างมาเลย ดีกว่า สวยกว่า
ไม้แล้วก็ทาบเลย
เพราะว่าพี่นาย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เพราะว่าตรงนี้มันเอ็นอยู่แล้ว